ในช่วงนี้นะฮะจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของ การบริหารการเงินแบบองค์รวมหรือว่า Holistic Finance นะฮะเพื่อความมั่นมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนของธุรกิจ เพราะว่าเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ ภาพรวมเศรษฐกิจโลกอยู่ในสภาวะที่ไม่สู้จะดีนักนะฮะแล้วก็มีปัจจัยอีกหลายอย่างนะฮะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมากทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การบริหารธุรกิจในยุคนี้รวมถึงแนวโน้มการบริหารธุรกิจในอนาคตเนี่ยนะครับ จึงมีความท้าทายสำหรับผู้บริหารเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการบริหารการเงิน ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหัวใจหลักของธุรกิจทุกประเภทเลยนะครับ เราจะมา พูดคุยเรื่องนี้นะครับ กับอาจารย์วิเชษฐ์เวชสุภาพรนะฮะ ประธานกรรมการวิชาการสถาบันการบริหารและจิตวิทยาหรือว่า MPI ที่เรารู้จักกันดีนะฮะในหลักสูตรที่ชื่อว่า The Boss นะฮะสวัสดีครับอาจารย์พิเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
กลับมาปีนี้ก็เป็นปีที่ เศรษฐกิจโลกยังยังไม่ค่อยดีนักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผู้บริหารยิ่งท้าทายมากขึ้นโดยเฉพาะการบริหารการเงินนะฮะ
ใช่ครับ
กับการบริหารการเงินแบบองค์รวมหรือว่า Holistic Finance นี่มีความหมายยังไง แล้วก็ใครบ้างที่ควรจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเรื่องนี้ฮะ
ครับ ชื่อก็บอกเลยนะฮะเป็น Holistic Finance
ครับ
แล้ว Holistic Finance อันนี้ for the boss
ครับ
คือหมายถึงว่าก็เป็นการบริหารการเงินแบบองค์รวมสำหรับเจ้าของกิจการ
ครับ
อันนี้เราเน้นนะครับสำหรับ The Boss
ครับ
คุณจิระหรือท่านผู้ฟังคงจะรู้จักหรือคงทราบเรื่องของ The Boss นะครับ
ครับครับ
คือ The Boss สำหรับเราก็คือเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือเป็นคนที่รับผิดชอบองค์กร
ครับ
คือ ปกติแล้วเนี่ย การบริหารการเงินเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของฝ่ายการเงิน หรือว่า ซี เอฟ โอ หรือจะเรียก ผู้จัดการการเงิน <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะครับ
ฮะ
เอ่อ ซี อี โอ หรือ เอ็ม ดี ก็ทำหน้าที่ขับเคลื่อนธุรกิจไป
ครับ
แล้วก็จะมีการเงินก็ดูแลให้บางทีก็เป็นภรรยา
ครับ
บางทีก็เป็นคุณแม่
ฮะฮะ
<laughs> ถ้าเป็นธุรกิจสมัยก่อนแล้วก็ยกให้ลูกนะฮะ
อ่าใช่ ของจริงนะฮะนั้น
ทุกอย่างยกได้หมดยกเว้นเรื่องของการเงิน
ครับครับ
ก็แปลกนะครับเพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ลูกๆก็ได้เห็น ธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่
ครับ
เรื่องของซัพพลายเออร์ก็รู้จัก เรื่องของคู่ค้าก็รู้จัก เรื่องของพนักงานในออฟฟิศรู้จัก เรื่องของสินค้ารู้จักหมดเลย
ฮะฮะ
แต่เรื่องของการเงินเนี่ย ไม่เคยไปยุ่ง
ครับ
อืมก็คุณแม่
ซึ่งซึ่งวันนี้ก็เป็นจุดตายของจุดตายของธุรกิจด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะอย่างที่คนจุดตายน่าเกลียดนะ เอาว่าจุดอ่อนจุดอ่อน
<laughs> จุดอ่อนจุดอ่อนจุดอ่อน
จุดอ่อนของนักธุรกิจยุคใหม่
ฮะฮะ
โดยเฉพาะยิ่งทายาทธุรกิจ
ครับครับ
ผมเน้นว่าทายาทนะอย่าง
หายาก
The Boss ผมเนี่ยเออเราเปิด The Boss มา ยี่สิบเก้า ปีแล้วปีนี้
ครับ
เพื่อนๆเนี่ยที่เป็นเฒ่าแก่เดี๋ยวนี้ก็โตกันหมดแล้ว แล้วก็ให้ลูกๆ จบปริญญาโทมาทำเลย
อืม
ทำได้ทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวเรื่องการเงินต้องถือให้
อ่า M
ทำไมอ่ะ
เอ็ม บี เอ ก็ทำไม่ได้ใช่ จบ เอ็ม บี เอ ก็ยังทำไม่ได้
ก็ไม่ได้ฮะ ถึงแม้จบยังไงมา เพราะไม่มีประสบการณ์นะฮะคือการเงินนี่มันต้องใช้ประสบการณ์คุณจิระคงทราบนะ
อ๋อ ครับ ฮะฮะ
หลายหลายคนที่เราเห็นเก่งๆเพื่อเราเก่งๆเนี่ยพอเป็นเถ้าแก่เองเนี่ย
ครับ อืม
ไปไม่รอดเพราะว่าบริหารการเงินไม่เป็น
อืม ฮะฮะ
บางทีบอกว่าขายดีผมนะโอ้โหขายแทบตายเงินไปไหนหมดไม่รู้
ฮะ
แล้วไปถามบัญชีถามการเงินเขาก็ไม่รู้ว่าเงินไปไหนก็นี่ไงก็อยู่เนี่ยไม่มีใครโกงหรอกแต่ว่าเงินไม่อยู่อ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าไม่เข้าใจถึงระบบ
ฮะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย ยุคของเขาเรียกว่าอะไรเศรษฐศาสตร์นำ
ครับครับ
ธุรกิจ
อ่าฮะ
เพราะงั้นไอ้ระบบการเงินบริหารการเงินเนี่ยมันนำธุรกิจด้วยซ้ำไป
ครับ
เราอาจจะบริหารธุรกิจได้แต่ถ้าการเงินเราไม่เก่งไม่คล่องเนี่ย
ครับ ฮะ
มันจะมันจะไปไม่ได้
ครับจะทำให้เกิดความยั่งยืนมั่นคงในธุรกิจด้วยใช่ไหมฮะถ้าสามสามารถ
ยิ่งเดี๋ยวนี้ ใช่ครับยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าธุรกิจอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องขยายมันจะต้องหาพันธมิตรต้องเติบโตต้องมีหุ้นส่วนต้องมีอะไรถ้าคุณทำธุรกิจแบบสมัยก่อน
ครับ ครับ
คุณรู้คนเดียว
อืม ฮะ
เวลาคุณจะไป joint venture หรือคุณจะไปกู้เงินหรือคุณจะไปทำอะไรเขาก็จะขอดูธุรกิจคุณดูให้เขาดูไม่ได้อะ
ฮะฮะ
ไม่ใช่ไม่โปร่งใสอย่างเดียวเพราะเราของเราเองนี่เราเราบอกเราโปร่งใสตัวเองอะ
ฮะ ฮะฮะ
แต่ว่าคุณ clarify ไม่ได้
มันอยู่ในใจเราหมด
หรือว่าใช่ฮะ
อืม
เพราะงั้นปัจจุบันก็เลยจำเป็นมากที่นักธุรกิจเนี่ยต้องมาต้องมาศึกษาเรื่องนี้
แล้วการ
ผมก็คุยกับเพื่อนๆบอกว่าการเงินสำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยมันเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่เขาไม่ไม่รู้แล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าเขาไม่รู้
อ๋อ น่ากลัวนะฮะ
เหมือนกับสุภาษิตที่เขาบอกว่า he who knows not and knows not he knows not อ่ะ
อ่า อ๋อตัวนี้น่ากลัวนะฮะ
นี่ไม่รู้นะแล้วไม่รู้เลยว่าตัวเองไม่รู้
ครับ
เรารู้แต่ว่าถ้าเราค้าขายเก่ง
อืม
ขายเก่งกำไรดีแล้วก็ประหยัด
ครับ
เราก็เก่งละ
อ่าฮะ
อย่างนั้น
ไอ้คำว่า holistic finance เนี่ยมันมีความหมายยังไงฮะ
Holistic ก็คือเราจะมองภาพรวมยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
โมดูลของหลักสูตรนี้นะฮะ
ครับครับ
เราเป็นสี่โมดูลด้วยกัน
ครับครับ
อันที่หนึ่งเลยธุรกิจเริ่มต้นต้องเงินทุน
อ่าฮะ
เราก็จะสอนเรื่องของเงินทุน
ครับ
คุณจีระทราบใช่ไหมว่าเวลาเราทำธุรกิจเงินมาจากไหนเริ่มต้นจากเงินเราใส่ควักกระเป๋าใส่ไปเป็นเงินลงทุน
Family and Friends
พอมันไม่พอ
อืม
ถ้าพอมันไม่พอปั๊บเราไปกู้อ่ะมีเรื่องเงินทุนของตัวเองอ่ะสองมีเงินกู้พอกู้เสร็จเอ๊ะทำธุรกิจใหญ่ขึ้นเราต้องไป
ครับ
joint venture
ครับ
บางอย่างเราอาจจะไม่ถึงขนาด joint venture เราเป็น business venture
อ่าฮะ
มีมีคนมาหุ้นกับเราเอาเงินมาแล้วก็เอาความ expert เอา
ครับ
เอาอะไรอ่ะเอาความชำนาญมาช่วยกันด้วย
ครับ ครับ
หรือสุดท้ายเอามาควบรวมกิจการกันก็มี
อืม
หรือสุดท้ายต้องการเงินแล้วก็ขยายธุรกิจมากเอ่อไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เลย
ครับอืม
เนี่ยห้าหกขั้นที่ผมพูดมาเนี่ยถามว่าเราทำธุรกิจเราทราบไหมว่าเงินมาจากไหนบ้าง
ส่วนใหญ่จะทราบแค่สองอย่างเองฮะเงินกู้กับเงินกูสองอย่างนะฮะแล้วที่
นั่นเลยครับแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเรามีโปรเจกต์หนึ่งร้อยล้านเนี่ยเราควรจะกู้เท่าไหร่
อ่าฮะ ฮะ
ร้อยหนึ่งหรือว่าห้าสิบ
อืม ฮะ
หรือหกสิบ
อ่าฮะ
หรือเท่าไหร่
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานของนักธุรกิจทั่วไปเลยเรื่องเงิน
ครับ ครับฮะ
อันที่สองพอได้เงินมาเสร็จแล้วเนี่ยเรามาค้าขาย สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยมันจะบันทึกออกมาในรูปของบัญชี
ครับ
ถามว่ามีนักธุรกิจกี่คนถ้าไม่ได้จบบัญชีมาจะไปสนใจเรื่องของการลงบัญชี
อ่าน้อย
เราขายของขายออกไปลงยังไงบันทึกยังไงเวลาเราใช้จ่ายใช้อะไรยังไงบัญชีมีลงกันแบบไหนบ้างอะไรบ้างถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ตัวเลขในการบัญชีเนี่ยเราไปใช้ไม่ได้เลย
อืม
เรื่องที่สามพอหลังจากเราลงบัญชีที่ถูกต้องได้ตัวเลขแล้วเนี่ยตัวเลขที่ถูกต้องนั่นแหละเอามาบริหารการเงิน
ครับ
ที่เราบอกบริหารบริหารการเงินถ้าคุณไม่มีบัญชีที่ดีๆนะ
ฮะ
คุณได้ตัวเลขเลอะเทอะออกมาคุณก็จะบริหารบัญชีแบบเลอะเทอะ
ครับ
บริหารการเงินแบบเลอะเทอะ
อ่าฮะ
เอ่อลงทุนไปร้อยล้านกำไรยี่สิบล้านเออเขาบอกว่า
ครับ
return เท่ากับยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
มีโปรเจกต์ใหม่เอ้ยลงทุนอีกร้อยล้านกำไรห้าล้านเอาไหมเฮ้ยมันมีกำไรนี่
เอา
แต่ไอ้โปรเจกต์ใหม่เนี่ยมันได้ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ
อืม
ค่าของเงินมันห้าแต่ว่าค่าของเงินของเดิมที่เราทำอยู่ในยี่สิบนะ
อ่าอ่า
เอาไหม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเอ๊ะถ้าเราลงทุนอย่างนี้แล้วเราควรจะกู้หรือว่าควรจะใช้เงินกู้
ฮะ ครับ
ถ้าเงินเราใส่ก็ไปเป็นเงินลงทุนแล้วมันเอาคืนไม่ได้นะ
ฮะฮะ
ถ้าคุณใส่ไปเป็นเงินลงทุนแล้วเวลาคุณเอาคืนก็คือเป็นรูปของเงินปันผล
ครับ
คุณเสียภาษีนะ
อืม ฮะฮะ
เวลาใส่ใส่ไปเวลา
จะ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 ใช้แค่สามัญสำนึกคิดเอาเองไม่ได้ต้องมีหลักการคิดด้วยใช่ไหมฮะ
เอาออก เนี่ย
อืม
คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันควรจะรู้อ่ะ
ครับครับ
นะฮะอย่างอันนี้คือ โมดูลที่สามคือเรื่องของการเงิน
ครับ ครับครับ
หนึ่งเงินทุนสองบัญชีสามการเงินคุณมีบัญชีที่ดีแล้วคุณก็มาบริหารการเงินคุณรู้ว่าเป็นยังไงยังไงแล้วก็ทำยังไงตัวเลขถึงสวย
ฮะ ครับ ฮะ ครับครับอืม
แล้วว่าเอ่อสัดส่วนของกำไรทำใหญ่ถึงสวยยังไงถึงดีถึงจะได้เงินกู้ได้หรือว่าเวลาใครเขาจะมาถือหุ้นกับเราเราบอกว่าราคาบุ๊กเราเท่าไหร่
อืม ครับ
เอ่อคุณค่ามูลค่าของต้นทุนเราเป็นยังไง
ครับ
เอ่อธุรกิจเราจะเจริญเติบโตขนาดไหน
ครับ
เอ่อคุณวางแผนเป็นไหมอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
อันนี้คือสามโมดูล
ครับ
นะฮะเงินทุนบัญชีและก็การเงิน
ฮะ
และสุดท้ายก็คือเครื่องมืออื่นๆในการบริหาร
ฮะ
เช่นการบริหารความเสี่ยง
ครับ
เนี่ยนะฮะซึ่งปกติเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไม่ไม่ไม่เคยสนใจ
ฮ่าฮ่า
บริษัทฝรั่งเนี่ยเขาถือมากในเรื่อง risk management
ครับ
ทุกบริษัทต้องมีคุณจะเห็นว่าเขาเกิดวิกฤตเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเขาสามารถบริหารได้ทันที
ครับครับไม่ต้องรอให้ปัญหามาถึงก่อนแล้วค่อย
ต้องเอาไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องนะอ่า
เราต้องเตรียมไว้เนี่ย risk อันนึงอันที่สองเรื่องของ
ครับ
การตรวจสอบ
ครับครับ
ธุรกิจต้องโปร่งใสถึงแม้ของเราเองแต่คุณมั่นใจแล้วว่าคุณทำคนเดียวตลอด
อืม
คุณก็ควรจะทำมีการตรวจสอบทั้งภายนอกภายในอะไรต่ออะไรวันใดที่คุณต้องการ partner วันใดที่คุณจะโชว์ตัวเลขเนี่ย
ครับ
คุณไปได้ไปได้ไกล
อืม ครับ
นี่ระบบตรวจสอบ
ครับ
อันที่สามเรื่องระบบบัญชีอ่าเรื่องของการวางแผนภาษีอากร
อ่าฮะ
ทำยังไงถึงจะเสียภาษีได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่ไม่ควรจ่ายในสิ่งที่ไม่ไม่ต้องจ่าย
ฮะฮะ
อย่างนี้เป็นต้นนะ ถัดไปก็คือเรื่องของงบประมาณ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าถ้าเราไม่รู้จักเรื่องของ budget เรื่องของงบประมาณเนี่ย
ครับ
เราทำไปแบบตาบอด
ฮะฮะ
นะแล้วเครื่องมืออีก อันหนึ่งก็คือเรื่องของ หลักการบริหารให้ฟังว่าจริงๆแล้ว ท่านรู้ไหมว่าการบริหารการเงินเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ธุรกิจ
อืม
ยุทธศาสตร์ดีแค่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณมองธุรกิจมองเรื่องของบัญชีการเงินไม่ครอบคลุมนะ
ครับ
บางทีมันไปตามยุทธศาสตร์ไม่ได้หรอก
ครับโอ้นี่หลักสูตรนี้
อย่างนี้เป็นต้น
หลักสูตรนี้เข้มข้นมากเลยนะเนี่ย
ก็อันนี้เราดีไซน์มาสำหรับลูกๆของ
ครับ
The Boss
ฮะฮะฮะ
นะฮะ
ฮะ
สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วเอาลูกๆขึ้นมาทำขณะเดียวกันก็จะมีเจ้าของกิจการ
ครับ อืม
เอส เอ็ม อี หรือว่าคนที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เขารู้เขาจบด็อกเตอร์มาทางเคมี
ฮะ
เขาจบหมอมาจบวิศวะมาเขาเก่งมาก
ครับ
แต่เขา ไม่รู้เรื่องบัญชีการเงินเลย
อืม
แล้วเขาก็มีปัญหาพอเขาเจอเรา
ครับ
เขาก็บอกเฮ้ยดีๆแล้วเขามาเรียนแล้วเขาก็บอกโอ้ผมตาสว่างอย่างที่อาจารย์บอกเลยครับ He who knows not and knows not he knows not
ครับ
ผมผมได้เห็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าผมจะเห็น
ครับ
ผมไม่รู้ในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าโอ้มันสำคัญขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
มิน่าผมขายของเท่าไหร่เงินผมก็ไม่อยู่
มีมีคนสัมมนาไปแล้วสี่หลักสูตรสี่รุ่นแล้วใช่ไหมสำหรับหลักสูตรนี้ฮะฮะ
สี่รุ่นครับรุ่นที่จะเปิดนี่รุ่นที่ห้าแล้วครับ
เปิดเมื่อไหร่ครับเปิดเมื่อไหร่
แล้ว เอ่อเปิดเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
มีนา มีนาใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะใช่ครับ
สิบเอ็ดมี นานะฮะ
เอ่อแล้วรุ่นหนึ่งเนี่ยเรารับได้ประมาณสักยี่สิบท่านเอง
โอ้น้อยมากฮะ
อันนี้ไม่ใช่สัมมนาคือถ้า The Boss เรารับได้ถึงห้าหกสิบท่านนะ
ฮะฮะฮะ
เอ่อหรือ The Manager นี่หกสิบได้เลยแต่ว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเป็น
ครับครับ
functional course คือเป็นหลักสูตรเฉพาะ
ครับครับเข้มข้น
เพราะฉะนั้นเรารับได้แค่ยี่สิบก็คืออาจารย์ท่านก็จะเจาะคุยแต่ละแต่ละท่าน
ครับครับ
ก็เหมือน tailor-made นะครับสมมุติว่าคุณเป็นธุรกิจสนามกอล์ฟอีกท่านหนึ่งธุรกิจเสื้อผ้าอีกธุรกิจขายส่ง
ฮะฮะ ครับ ครับ
ธุรกิจส่งออก
ครับ
เพราะอาจารย์ท่านสอนแต่ละเรื่องเนี่ย
ฮะ
ก็บางทีก็ต้องซักต้องถามเอ๊ะคุณเข้าใจไหมเรื่องนี้เพราะของ
ฮะ
nature มันไม่เหมือนกัน
ครับเข้าใจว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เพิ่มเติมในเว็บไซต์ของ
เรา
training m p i dot com ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ training m p i dot com ครับก็ไปดูในรายละเอียดในนั้นแต่ในเบื้องต้นเพียงแต่เรียนให้ทราบว่า
ฮะ ฮะ ครับ
หลักสูตรนี้เป็นแค่ยี่สิบท่านแล้วก็ tailor-made เอานะฮะ
ฮะฮะ
ก็เฉพาะเฉพาะกิจเลยแล้วก็ใช้เวลาอยู่สิบวัน
สิบวันฮะ
สิบวันแต่ว่าแบ่งเป็นเดือนห้าเดือนเดือนละสองวันเดือนละสองวัน
อ๋อ
ค่อยๆเรียนค่อยๆย่อย
ครับครับ
นะฮะอย่างเงี้ยนะแล้วก็ท่านอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็เป็นท่านอาจารย์ที่เคารพนับถือแล้วก็ท่านก็ทำธุรกิจด้วยหรือว่าเป็นที่ปรึกษาธุรกิจคือเราไม่ได้สอนหลักการแต่ว่าเราสอนประสบการณ์
ฮะก็ ครับ เอาละครับแหมชัดเจน
ก็มีเคสตัวอย่างมีอะไรต่ออะไรให้ดู
ได้ครับที่เหลือคงต้องให้ท่านผู้ฟังโทรไปสอบถามนะฮะที่เบอร์ที่ให้ไว้แล้วกันนะฮะ
ครับยินดีครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์มากเลยครับที่
ครับยินดีครับถ้าคุณธีระมีเวลาว่างเอ่อก็เชิญนะครับ
นำเสนอหลักสูตรดีๆ อยากอยากเรียนมากฮะได้ครับ
ลอง ลองไปดูที่คือเอ่อผมว่าเอ่อทุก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 ธุรกิจอะ
ได้ ได้ครับ
ทุกธุรกิจ
ได้ครับ
จำเป็นต้องรู้เรื่องการเงิน
ได้ครับต้องขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์มากครับ
ครับ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์พิเชษฐ์เวชสุภาพรนะประธานกรรมการวิชาการสถาบันการบริหารแล้วก็จิตวิทยาหรือว่า MPI นะฮะโทรสอบถามได้นะครับหลักสูตร Holistic Finance for the Boss นะฮะ ศูนย์ สอ หนึ่งหกแปด เจ็ดสองสี่สาม ถึงเจ็ดนะฮะ หรือเบอร์มือถือเอาเบอร์นี้แล้วกันนะฮะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง สอง แปด แปด ถึงเก้าศูนย์นะครับ